สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ພົບພໍ້ກັບຂ້ອຍอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องสาวสาละวัน <laughs> มื้อนี้ <laughs> สาวสาละวันสิพาลงครัวอีกคือเก่าเนาะ สิมาเฮ็ดส้มหมู อันนี้ก็สิเป็นหมูสับเนาะ ประมาณเคิ่งกิโล เคิ่งกิโล เฮาสิมาเฮ็ดส้มหมูแซ่บๆ แบบง่ายๆ เนาะ บ่มีหยังมากมาย มีแต่กระเทียมกับเครื่องปรุงสามอย่างเนาะ เฮ็ดง่ายที่สุด นี่เครื่องปรุงของเฮา เดี๋ยวจักหน่อยสิบอกเนาะ ตอนนี้มันหงายบ่ได้ เพราะว่าตวงไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวสิพิสูจน์ <laughs> บ่หลายอย่าห่าง เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลย แดน อันนี้เครื่องปรุงของเฮาเนาะ สิมีรสดี เกลือ แล้วกะผงชูรสเนาะ รสดีประมาณสองบ่วง ส่วนชูรสประมาณบ่วงหนึ่ง แล้วกะอันเกลือบ่วงหนึ่งเนาะ บ่วงตักกิน บ่วงอันนี้หั้นแหละ นี่ประมาณนี้เนาะ เครื่องปรุงเฮาสิมีแค่นี้ แล้วกับหมูก็เคิ่งกิโลเนาะ นี่ใบตองก็เตรียมไว้เรียบร้อย เฮ็ดแล้วก็หมกห่อใบตองได้เลย นี่ ส่วนสิใส่เป็นกระเทียม นี่กระเทียมน้อยเนาะ กระเทียมใหญ่มันบ่หอม ใส่กระเทียมน้อยล้าง นี่แช่น้ำให้เปลือกมันอันออกง่ายเนาะ เวลาเฮาไปตำเฮาก็สิคั่นๆๆ เปลือกมันก็สิหลุดออก ตัวเปลือกแบบข้างนอกอะ สิเหลือแต่เปลือกอ่อน เนี่ยมันก็สิหลุดออกละ เฮาต้องแช่น้ำไว้ แช่บ่เหิงดอก 10 นาทีนี่ก็ออกแล้ว นี่ เฮาสิไปตำกันเลยบัดนี้ นี่เฮาก็สิทำการตำเนาะ เอากระเทียมใส่ ใส่ให้หมดเลย กระเทียมใส่หลายๆ มันจะได้หอมๆ เนาะ เห็นเนาะ เปลือกมันสิเผาะออกเอง เปลือกโตแก่ๆ ก็สิเหลือแบบเปลือกอ่อนๆ กินได้ เนี่ย เฮาเอากระเทียมใส่ครกแล้วเรียบร้อยเนาะ เฮาก็เอาเครื่องปรุงที่เฮาเตรียมไว้เทลงเบิดเลย เทลงไปรวม สูตรนี้สิบ่ใส่ข้าวเหนียวเนาะ เพราะว่าถ้าใส่ข้าวเหนียวมันสิส้ม บ่มัก ข้อยบ่มักส้มๆ สิใส่แต่แค่นี้แหละ เครื่องปรุงก็ได้ กระเทียมกับเครื่องปรุงก็แล้ว ก็ตำมันเข้ากันเนาะ ກະທຽມເຮົາເລີ່ມແຫຼກແລ້ວ ເຮົາກໍຊິເອົາໝູລົງເນາະ ຕຳລວມກັນເລີຍ. ເອົາໝູລົງໄປ ຕຳມັນເຂົ້າກັນເນາະ. ຕຳເຂົ້າກັນແລ້ວ ເຮົາກໍໄປຫໍ່ໄດ້ເລີຍ ເພາະວ່າເຄື່ອງປຸງເຮົາກໍຕວງມາພໍດີແລ້ວ. ຕຳມັນເຂົ້າກັນ. ສົ້ມໝູຊຸດນີ້ງ່າຍໆເດ້ ເຮັດກິນໄດ້ດົນ. ເອົາໄວ້ມັນຊິສົ້ມໆ ແລ້ວກະແຊ່ຕູ້ເຢັນໄວ້ ກິນໄດ້ເປັນອາທິດ. ສົ້ມໝູຂອງເຮົາກໍຕຳຮຽບຮ້ອຍເນາະ ເຮົາກໍຊິໄປທຳການຫໍ່ເນາະບັດນີ້. ດຽວອັນນີ້ກ່ອນ ເຂົ້າກັນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ນີ້ ເຮົາກໍຊິມາຫໍ່ເນາະ ໃສ່ໃບຕອງ ໃບຕອງເຮົາເອົາໄປໜຶ້ງ ຫຼືເອົາໄປລົນໄຟກໍໄດ້. ເຮົາເອົາໜຶ້ງເອົາ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ດັງໄຟ. ກໍຕັກໝູໃສ່ເລີຍ. ຫໍ່ນ້ອຍຫໍ່ໃຫຍ່ແລ້ວແຕ່ໃບຕອງເນາະ <laughs> ໃບຕອງນ້ອຍກໍໃສ່ນ້ອຍ ໃບຕອງໃຫຍ່ກໍໃສ່ສີໃຫຍ່ໆແດ່. ໃສ່ລົງໄປ ທຳການຫໍ່.
หาเชือกหรือหนังยางมามัดก็ได้เนาะ สิวางไว้ก่อน ดຽວค่อยมามัดทีหลัง ใบตองเราก็เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะ บ่ต้องห่วง บ่ได้สกปรกแน่นอน <laughs> เพราะว่าเช็ดเรียบร้อย ถ้าใหญ่หลายก็เอาออกได้นะ เพราะว่า แต่ว่ามัน ການພັບປະມານນີ້ ຮຽບຮ້ອຍ ຫໍ່ທີສອງ.
เฮาห่อเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็สิมามัดยางไว้ สิมัดไว้ ดยวมาเบิ่งกันว่าสิได้จักห่อ ได้หนึ่งห่อ บ่ได้พิถีพิถันดอก เฮ็ดกินเองเนาะ อันใหญ่อันน้อย บ่ได้ตวง สองห่อ สามห่อ สี่ห่อ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้เก้าห่อเนาะทุกคน ได้หลาย หมูเคิ่งกิโล ได้เก้าห่อ วันสองวันก็ได้กินแล้ว เพราะว่าอากาศมันร้อน มันเป็นไว นับแล้วทั้งหมดเก้าห่อ ได้คลิปนี้ก็อำลาพาจากพยงเท่านี้เนาะ มาบอกสูตรง่ายๆ แค่นั้นเอง ไปแล้ว สบายดี